แอมแอมพร้อมยังปิงหยกจะเริ่มสอนคำบาลีและคำสันสกฤตแล้วนะ
อ๋อโอเคได้เลยแอมพร้อม
คำไทยที่เรายืมมาจากคำบาลีและสันสกฤตจะมีหลายพยางค์ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามักมีตัวการันต์บางคำก็จะมีอักษรควบนำตัวสะกด และยังมีคำผสมอักษรที่คำไทยแท้ไม่ใช้ เช่นตัวอย่างข้างล่างนะคะ
อืมเห็นละโหเยอะจังปิ่นหยกลองยกตัวอย่างให้หน่อยสิ
ก็เช่น มารดา ศีรษะ รถ บุญ จันทร์ เกษม ประพฤติ และก็ทฤษฎีอ่ะ
อ๋อแอมเข้าใจแล้วล่ะแล้วยังมีคำยืมจากภาษาอื่นบ้างไหมล่ะที่ภาษาไทยยืมมา
ก็จะมีภาษาเขมรกับภาษาอังกฤษ ไว้คราวหน้านะแอม ปิงหยกต้องไปเรียนแล้ว บาย
บ๊ายบาย